สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมเนมจากสวนลุงเลิศนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในแปลงของแม่สินแปลงที่มีกำแพงล้อมรอบใครจำได้นะครับ แปลงที่เข้ามาฟื้นตั้งแต่ แรกๆนะครับ ตอนนี้ก็สภาพต้นก็ค่อนข้างที่จะสวยขึ้นมานะครับ เนื้อหาวันนี้ที่เราจะคุยกันก็คือเรื่องของการดูแลในช่วงหน้าหนาวเป็นหลักเลย เพราะว่าทุเรียนที่ ฟื้นจากต้นโทรมมาเนี่ย เราก็ต้องแบบดูแลระบบรากเขาหน่อย สิ่งแรกที่เราจะทำเลยตอนเข้าหนาวก็คือ มีการคุมโคนเพื่อที่จะไม่ให้ดินมันแห้งนั่นเอง แล้วก็คุมโคนเนี่ยก็ใช้ฟางที่อัดเป็นก้อนนะครับ ก้อนหนึ่งก็ได้ประมาณสัก2ต้น ที่เป็นก้อนอย่างนี้นะครับ อัดไว้ ก็เอามาถมโคน เดี๋ยวมาดูว่าถมขนาดไหนประมาณไหน ประมาณนี้นะครับ ถมบางๆนะ บางๆให้มันเป็นยุ่ยๆไม่ได้ถมเป็นปึกเป็นแผ่นนะครับถมบางๆอย่างนี้แหละ เพื่อที่จะไม่ให้ดินตรงเนี้ยมันแห้งเห็นไหม นี่ขนาดให้น้ำไปเมื่อเช้าเนี่ยดินตรงนี้ยังแห้งเลยตรงปลายทรงพุ่ม ครับข้างนอกทรงพุ่มเราก็เอาฟางเข้ามา ถมให้เรียบร้อย ต้นนี้ก็เหมือนกัน เดี๋ยวก็ได้เสริมตรงนี้อีกนะเสริมข้างนอกนี่อีก เนี่ยต้นนี้ก็ เริ่มมีการ ทำโคกทำอะไรขึ้นมาเห็นไหมมีการเสริมโคกเพราะว่า แปลงเนี้ย ตอนแรกกับปลูกแบบไม่ได้ทำโคกแล้วก็น้ำมันค่อนข้างที่จะไม่ได้ไหลไปข้างนอกเพราะทำกำแพงรอบๆเนี่ยเราก็ต้องทำ โคกขึ้นมา โกยดินขึ้นมาตรงเนี้ยมันสูง ตรงเนี้ยมันต่ำแล้วก็เอาดินจากตรงสูงเนี่ยเข้าค่อยๆใส่ไม่ได้เอาดินถมข้างบนเลยนะครับ แบบเสริมโคกข้างนอกตรงนี้ เสริมเสร็จแล้วเราก็เอาฟางมาถม แบบนี้ นี่เอาฟางมาถมแบบนี้ นี่ก็ได้น้องชาย2คนนะครับมาช่วย นี่โอ้ยิ้มยิ้มให้กล้องหน่อยแล้วหันหน้ามาหน่อยสวัสดีครับหน่อย สวัสดีครับโอ้หล่อแท้ หน้าดำที่นี้แหละเข้ามาทำงานกับพี่เนี่ย กระจายกระจายออกหน่อยโอเคอย่างนั้นแหละ ไม่ต้องหนามากนะครับไม่ต้องหนามากเอาแค่มัน คุมหน้าดินเพื่อไม่ให้ น้ำมันระเหยขึ้นไปเฉย เนี่ยใบก็ค่อนข้างที่จะเขียวเห็นไหมครับสวยนะ เริ่มเป็นพุ่มแล้วดีขึ้นมาเยอะเลยนะครับ ฝั่งนู้นก็เช่นกัน ตอนมาที่แรกท่านผู้ชมจำได้ไหมครับใบนี่แบบโอ้โห ค่อนข้างที่จะดูไม่ได้เลยนะ ดูสีของใบเห็นไหมครับ สวยงามนะใครที่ตามมาเรื่องของการแก้ไขแปลงเนี้ยก็น่าจะทราบพอสมควรแล้วเรื่องของการ แก้ไขว่าทำอะไรยังไงบ้างนะครับ จากต้นที่มัน ขี้เหร่ขี้เหร่ให้มันกลับขึ้นมาสวยแบบนี้นะ เนี่ยถือว่าสวยนะครับถือว่าโอเคนะได้ใบได้อะไร ใบก็ไม่มีพวกแมลงเข้ามากินนะ ด่านข้างหน้าก็คือหนาวนี่แหละ หนาวนะครับ แล้วก็เรื่องของเชื้อรานะครับ เชื้อราทางใบ เราก็ฉีดด้วยพวกเมนโคเซบบวกกับไซมอกซานินนะครับ ฉีดคุมที่ใบไว้ เดือนหนึ่งฉีด2ครั้งนะครับ ก็รอให้ ใบแก่อย่างเงี้ย เราค่อยฉีดก็ได้นะ ก็ไม่เป็นไรไอ้ยาลาพวกเนี้ยนะ เมื่อมีหมอกมีน้ำค้างลงมาเราก็ฉีดไว้เลย น้ำนะครับ น้ำสำคัญอีกแล้วนะครับ น้ำให้ทุกวัน นะครับ ให้ทุกวันเลย ไม่เช่นนั้นใบเราจะสู้แสงแดดไม่ได้ แล้วก็มันจะมีบางต้นที่เป็น sunburn แล้ว นั่น ก็หมายถึงว่าต้นเขากับระบบรากอาจจะไม่แข็งแรงนะครับ มันก็จะไม่ แข็งแรงเท่ากันทุกต้นหรอก ก็จะมีบางต้นที่เป็น sunburn บางต้นที่ไม่เป็นนะครับ อย่างต้นนี้ก็ไม่เป็นแสดงว่าโครงสร้างเขาดี สังเกตดู โครงสร้างของต้นนะครับ เห็นไหม เนี่ยอย่างต้นเนี้ยปีหนึ่งนะครับในยอดเนี่ย ตอนผมมาผมก็มาตัดข้างล่างนี่ออกเนี่ยมาตัดข้างล่างนี่ออก เพราะว่ามันไม่สวยไม่รู้จะจัดทรงพุ่มไปยังไงก็เลยต้อง ตัดออกแล้วเลือกยอดเดียวเห็นไหมครับโตไวมากเลยเนี่ยปีเดียวเองขึ้นไปนู่นเลย พวกนู้นก็โอเคนะครับ เห็นไหมเห็นเป็นรูปเป็นร่างหรือยังครับนี่เริ่มเป็นโคกเป็นอะไรขึ้นมาแล้ว นี่แม่ นี่แหละทำโคกเสริมโคกขึ้นมา ก็มาวางระบบน้ำใหม่เมื่อก่อนน้ำมันก็เป็นแบบเป็นหัวงูเห่ายิงเข้าโคนต้นมันก็ ไม่ได้น้ำข้างนอกระบบรากข้างนอกก็ตายงามอยู่ในช่วงหน้าฝนพอหน้าแล้งหน้าหนาวมาก็เอาไม่อยู่ ระบบรากก็ตายไปเพราะว่าน้ำมันไม่ถึง ก็เปลี่ยนน้ำเป็นสองหัวหัวเหวี่ยงนะครับเนี่ยเหวี่ยงชนกันเลย ก็ไม่มีปัญหาเนี่ย แปลงนี้มีปัญหาอยู่ตรงเดียวก็คือเรื่องของน้ำขังในช่วงฝนเพราะว่ามันเป็นกำแพงอะนะครับเนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหม เป็นกำแพงเสร็จแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าเทฐานกำแพงไว้ข้างล่างแล้วมันทำให้น้ำมันไม่ไปไหนอะฝนตกมามันก็ขังอยู่ในนี้ อย่างต้นนี้เดี๋ยวเรามาถมต้นนี้กัน ใส่โคนแกะเลย ถมไม่ได้เยอะนะครับนี่แหละเอาแค่นี้แหละบางๆ ไม่ได้หนาจนแบบ มองไม่เห็นดินนะ ครับ ถ้าจะให้ดีเอา อินทรีย์มาโรยก่อนพวกขี้ไก่แกลบพวกเนี้ยน้องเอาเชือกออกมาหน่อยเดี๋ยวโดนเครื่องตัดหญ้า เอาพวกขี้ไก่แกลบเนี่ยมาใส่ตอนนี้เลยใครที่ถามว่าใส่ อินทรีย์ตอนไหนใส่ขี้แกลบตอนไหนนี่แหละ ใส่ตอนนี้เลยได้นะครับ บริเวณรอบๆข้างนอกตรงนี้ใส่ไปแล้วก็เอาฟางถมอีกทีหนึ่ง หลายๆคนก็จะบอกว่ามันเป็นเชื้อรากลัวมันเน่าไหม ไม่เป็นนะครับไม่เป็นไร ใส่ได้ อินทรีย์วัตถุดีต่อดินดีต่อพืชด้วยถ้าเราใส่ในปริมาณที่เหมาะถ้าเกิดเราใส่แบบเป็นก้อนเป็นก้อนใส่เทเป็นกระสอบเป็นจุกเป็นจุกเลยยังไงก็เค็ม นะครับ ก็ใส่พยายามกระจายกระจายเนี่ย โรยแบบนี้แหละ โอ้ ชุดทำงานนี่หล่อจังเลยเนาะ เนี่ยชุดทำงานแต่ละคนเนี่ย เกี่ยวข้าวก็ชุดนี้ เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นบ้าง มีอยู่ต้นหนึ่ง เดี๋ยวพาไปดู ดูต้นนี้ <coughs> ไม่โอเคแล้วเนี่ย ทรงไม่ได้แล้วนะครับ ระบบรากน่าจะพังมาตั้งแต่เล็ก ก็เดี๋ยวรอดูมาจัดทรงจัดอะไรใหม่ เดี๋ยวผมจะจัดทรงให้ดู มาแต่งกิ่งพวกแห้งๆนี่ออก แล้วก็เหลือไว้ เนี่ยอย่างต้นพวกนี้ใช่หมดเลยนะครับ เนี่ยต้นเนี้ย อย่างต้นนั้นเนี่ยสองต้นเนี้ยมันเหมือนกันกับต้นนี้เลย เมื่อก่อนนะครับ เหมือนกันเลย ต้นอย่างเงี้ยก็เหมือนกัน เนี่ย เป็นเหมือนกับต้นเมื่อกี้เลยนะครับ นี่ก็ใช่ นั่นก็ใช่ เราก็มาจัดทรงใหม่เนี่ยมันก็เริ่มได้ทรงได้ยอดใหม่ขึ้นมา มันพอมันได้ยอดได้อะไรใหม่มา มียอดเดียว มันก็โตดีนะครับนี่ เห็นไหมเริ่มจะเป็นพุ่มเป็นทรงแล้ว เดี๋ยวเราก็มาเล็มยอดนี้ออกอีกเนี่ย ต้นนี้หนอนเจาะครับ ต้นนี้หนอนเจาะ เจาะเยอะเลยเนี่ย ผมก็ได้มาเอากิ่งนี้ออกนะเนี่ยวันเนี้ย จะได้มาไล่ตัดออก หักออกเลยก็ได้เนี่ยดูแล้วมันตายแล้วครับเนี่ย น้องหักให้หน่อย หักออกให้หน่อย กิ่งนี้ หนอนเจาะนะครับ เสียดายมากเลยนะครับ กิ่งสวยนะ กิ่งเนี้ยแต่โดนหนอนเจาะเนี่ยครับนี่รอยเจาะ คือหนอนเนี่ยเป็นอะไรที่ฉีดยาก็ตายยาก ก็ต้องดูเก็บตัวเก็บอะไรเนี่ยอย่าให้มันเจาะดูร่องรอยนะครับ โอ้เพียบเลย ก็ต้องได้มาแต่งกิ่งข้างในนี้ออกด้วยนะครับเนี่ยแขนงที่มันเป็นกระโดงออกเลยให้อาหารมันขึ้นไปเลี้ยงข้างบน ไอเนี่ยต้องได้เอาออกอีกแล้วเนี่ยนะครับนี่ หักเลยไม่เป็นไร โอ้เรียบร้อยนะครับ ออกมาสองกิ่งโล่งเลย โอ้เสียดายมีแต่กิ่งสวยๆกรรไกรผมก็มีอยู่นะ แต่ว่าผมถ่ายวิดีโออยู่นะครับแห้งๆเนี่ยก็ออกได้เลย กิ่งนี้ก็เหมือนกันนี่กิ่งนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ออกเลย ไม่ไปไหนมาไหนเลย เรียบร้อยแล้ว จากสวยๆนะ โดนหนอนหั่นต้นเนี้ยสวยมากเลย โอเค เดี๋ยวผมไปเอากิ่งมาแต่งกิ่งก่อนนะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมไว้นะครับ คุมโคนใส่ปุ๋ย พวกอินทรีย์นะครับ แล้วก็ให้น้ำอย่างสม่ำเสมออย่าได้ขาดเลย ไม่เช่นนั้นเราจะผ่านหนาวไม่ได้นะครับ โอเค วันนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามแล้วก็รับชมนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ